วันนี้นี้ก็เอาข้อเสียมาให้ดูกันครับสำหรับข้าวงาม ข้าวงามเกิน ฤดูหนาวผมว่าทำยากนะครับ ทำไอ้ไม่ใช่ฤดูฝนพูดผิด ฤดูฝนเนี่ย เนี่ยข้าวงามเกินอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยอย่างเงี้ยมันได้ปุ๋ยพอได้ปุ๋ยปั๊บมันงามเกินผมไม่เคยหว่านปุ๋ยเลยครับ แต่นี้ใบมันก็งอครับ มันก็จะเป็นโรคนะครับ เป็นโรคแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ผมไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับ ผมยังไม่ได้จัดการอะไรเลย ปล่อยเขาแต่นี้ผมเบรกพยายามเบรกอยู่พยายามจัดการคือเอาน้ำออกนะครับ พยายามเอาน้ำออก เอาออกวันไหนได้วันสองวันฝนก็ตก ยูเรียจากบนฟ้ามันก็ลงมากระหน่ำให้ ให้ปุ๋ยไอ้ข้าวเรางามตลอด ฝนตกฝนตกก็ทำให้ปุ๋ยไอ้ข้าวงาม ทีนี้ข้าวงาม ฟ้าก็ปิดฟ้าไม่มีแสงอย่างเงี้ย ข้าวก็เลยเป็นแบบนี้ ในความคิดของผมนะครับข้าวยิ่งงามก็ยิ่งเป็น เพราะข้าวฤดูเนี้ยมันทำยากเป็นแบบนี้นะครับ เห็นคนเขาหว่านใหม่แล้วคนที่หว่านใหม่ช่วงเดือน กันยาเนี่ย ข้าวช่วงเดือนกันยาเนี่ย มันก็จะเป็นโรคอย่างนี้นะครับข้าวหว่านใหม่ แล้วมันไม่ได้แสงข้าวอ่าไม่ได้แสงข้าวก็งามเหมือนข้าวงามใต้ต้นไม้ครับ ข้าวมันงามใต้ต้นไม้มันไม่ได้แสงมันก็งามแต่นี้มันไม่ได้แสงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นใบอย่างเงี้ยที่ผมสังเกต โรคแบบเนี้ย เนี่ย โรคแบบเนี้ย โรคเนี่ยก็เลยพยายามลองเบรกดูแบบอาจารย์บอกบอกวิธีผมก็ลองเบรก ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลย ยาอะไรยังไม่ได้ฉีด พยายามเบรกน้ำเอาน้ำออก เอาน้ำออก ลองเบรกแบบวิธีเอาน้ำออกให้แห้ง แต่อากาศก็ปิดฝนก็เติมอยู่เรื่อยๆนี่คือการทำยาก ฤดูฝน กันยา นี่วันที่ยี่สิบกันยา สำหรับข้าวหอมมะลิ การเบรกเบรกรถยังมีคันเบรกเหยียบทีเดียวนะครับแต่เบรกข้าวเนี่ย จุด หลายจุดจังเลย ไม่รู้จะเหยียบตัวไหนคันเบรกมันมีหลาย คัน สำหรับพืชเนี่ยนะ สายพันธุ์ข้าวพันธุ์กล่อง ข้าวหอมเหมือนกันอันนี้ข้าวหอมอรวีใบเขาก็จะ ตั้งชันข้าวเตี้ยข้าวหอมอรวีจากอาจารย์ตุลาง แต่อันนี้ผมซื้อกิโลละสองร้อย ผมกลัวไม่ใช่ผมก็เลยมาซื้อของอาจารย์ตุลางอีก ขีดละสองร้อย เอามาขยายพันธุ์ แปลงข้างบนนู้น แปลงนี้ไม่มั่นใจเราก็เลย เอามาดำ ดูข้อแตกต่าง สายพันธุ์ข้าวนาปีเหมือนกัน เก็บข้อมูลครับเก็บข้อมูล แล้วก็แบ่งปันข้อมูลให้กับ คนที่ยังไม่รู้คนที่รู้แล้วก็เงียบๆไว้นะครับหรือจะบอกเหมือนผมก็ได้นะครับ บอกผิดมั่งบอกถูกมั่ง เราก็ได้บอกให้ความรู้ไปด้วยกันนั้นนะครับ ของอะไรมันก็ต้องพึ่งพากันนะครับ ครับคนขายของก็อยากขายขายให้คนซื้อ นะครับคนซื้อก็อยากได้ของกินของอะไรมันต้องแบ่งปันครับเหมือนเราอยู่ ร่วมฟ้าเดียวกันนะครับต้นไม้ก็แบ่งอากาศหายใจให้กันและกัน นะครับ